isuzu 3.0 คอกเพลาลอยแหนบจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องดาวมาพร้อมกับแบบว่ารถคอกซิ่งวิ่งเงินล้านกันเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าใครที่กำลังมองหารถนะคะ หารถใช้หารถวิ่งร่วมน้องดาวแนะนำคันนี้กันเลยค่ะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมความสวยความงามแล้วก็ความพร้อมในการใช้งานของรถคันนี้ก่อนเลยนะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับตาไฟของเขาเห็นไหมนี่แบบนี้นะคะ multi reflector ไม่หมองไม่มัวไม่เหลืองไม่แตกแน่นอนนะจ๊ะพร้อมใช้งานสุดๆค่ะ กระจังหน้าแบบ blue แบบนี้นะคะ โครเมียม วาอาฟอน isuzu แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่ะไปดูกันต่อสำหรับด้านข้างเนาะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้เป็นล้อดุมเดิมๆแต่โดนใจเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะคันนี้เดิมๆแต่โดนใจค่ะอ่ะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ข้างแก้มของรถด้วยเนาะคันนี้บอกแล้วว่าเป็นตัว 3.0 เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่แหละใครที่กำลังมองหาแบบว่าไอ้หนุ่ม 3,000 คันนี้เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมบอกแล้วนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันที่สำคัญเห็นไหม คอกพร้อมใช้งานนะคะคอกเหล็กพร้อมใช้งานนะจ๊ะอ่ะมาดูกันต่อค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้บอกเลยว่าใส่เพลาลอยมาให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ยางมิชลิน XCD2 พร้อมใช้งานค่ะ ยางปี 2021 กันเลย ดอกยางยังเหลือๆ พร้อมใช้งานสุดๆ ไปเลยจ้า มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเพลาลอยโปรเลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อสำหรับช่วงล่างสำหรับความพร้อมในการใช้งานของคันนี้นะ บอกเลยนะคะว่ายางอะไหล่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็มีโช้คมีซัสโช้คเป็นโช้คไขว้เป็นโช้คคู่นะจ๊ะใครที่กำลังมองหา ใครที่อยากได้บรรทุกหนักๆซิ่งๆแบบนี้นะน้องดาวจัดให้คันนี้ไปเลยจ้ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะมาพร้อมกับแหนบบรรทุกนะคะ5 8 9 10 10เขาเรียกอะไร10 เส้นกันเลยนะจ๊ะ บอกแล้วว่าพร้อมใช้งานจริงๆค่ะคันนี้นะบอกเลยว่าราคาเบาๆรถปี 2019 ราคาเพียง 555,000 บาทค่ะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมฟังก์ชันภายในตัวรถก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยนะคะว่าเพลาลอยโปรนะมี เขาเรียกว่าอะไรมีเบรกมือมาให้ด้วยพ่อแม่พี่น้องจ๋าคันนี้มีเบรกมือมาให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เครื่องเล่นเสียงเดิมๆแต่โดนใจแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ แอร์ ระบบอัตโนมือแบบนี้นะคะบอกแล้วว่าพร้อมใช้งานและที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆนะเลขไมล์คันนี้นะคะรถปี 2019 เลขไมล์เพียง 34,851 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โห บอกแล้วนะคะว่ารถปี 2019 เลขไม ไมล์ 34,851 กิโลเมตรขนาดนี้ราคาเพียง 555,000 บาทค่ะ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะยกเว้นของเหลวในเครื่องนะคะดูแลให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายดูแลให้หมดทุกจุดค่ะไส้กรองอากาศดูแลให้ใหม่เรียบร้อยค่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยสติกเกอร์แผ่นเพจอยู่จุดเดิมไม่มีการถอดไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าตกน้ำอย่างแน่นอนค่ะย้ำพร้อมใช้งานขนาดนี้ราคาเพียง 555,000 บาทค่ะ และอย่าลืมนะ4ขั้นตอนไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านเฉยๆอยู่ต่างจังหวัดเฉยๆก็ออกรถได้ค่ะ 1. จองผ่านช่องทางออนไลน์มาเลยจองมากับน้องดาวเลย 2. ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบเครดิตฟรีผ่านช่องทางออนไลน์ 3. จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านและ 4. ส่งรถฟรีทั่วไทยไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็ได้รถไปใช้งานจ้า อย่าลืมนะคะว่าโชว์รูมของเราก็มีด้วยกันแค่2สาขานะคะสาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วอยู่ห่างจากตลาดโรงเกลือเพียง1กิโลเมตรเท่านั้นและอีกหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่บ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะคันนี้เราบอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้น Isuzu DMAX 3.0S ปี 2019 เลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ 555,000 บาทสนใจรีบโทรมาก่อนใครเลยที่เบอร์ 097-423-6556 ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า 097-423-6556 ค่ะวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปแล้วนะคะก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ